สวัสดีค่ะ จีด้า Channel ค่ะ ช่วงนี้อากาศเมืองไทยร้อนมากจริงๆ จะพามาทำขนมคลายร้อนกัน ขนมลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ ขนมลอดช่องสิงคโปร์นะคะ เป็นขนมรสชาติหวานๆเย็นๆ สดชื่นจริงๆ เรามาดูกันนะคะ ว่าขนมลอดช่องสิงคโปร์มีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนผสมในการทำขนมลอดช่องสิงคโปร์จะประกอบด้วยนะคะ แป้งมัน กะทิ เกลือ ขนุนสุก น้ำเปล่า น้ำตาลทราย สีผสมอาหาร แล้วก็กลิ่นมะลินะคะ เราจะมาเริ่มทำส่วนผสมของแป้งกันก่อนเลยนะคะ นำแป้งเทใส่ภาชนะ แล้วก็หยดสีผสมอาหารลงไป ปริมาณ หนึ่งถึงสอง หยด ความเข้มสีตามชอบนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ตักน้ำลงบนแป้งนะคะ ต้องเป็นน้ำร้อนๆนะคะ ต้มเดือด ปริมาณก็สองทัพพี หลังจากเทน้ำลงไปนะคะ รีบคนส่วนผสมให้เข้ากัน ในการคนส่วนผสมนะคะ ช่วงแรกแป้งยังร้อนอยู่นะคะ เราจะใช้ช้อนในการคนส่วนผสม พอแป้งเริ่มอุ่นๆ ให้ใช้มือนวดนะคะ ขออนุญาตใช้มือนวดนะคะ เนื่องจากว่าช่วงแรกเนี่ยมีการใช้ถุงมือ และพอเรานวดแป้งไปเนี่ย ปรากฏว่าแป้งติดถุงมือเหนียวมากเลยค่ะ นวดไม่ได้เลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ แต่ว่ามือล้างความสะอาดแล้วนะคะ ทำการนวดแป้งไปเรื่อยๆจนแป้งเหนียว ถ้าแป้งเหลวเติมแป้งมันได้ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งสามารถดึงยืดออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ หลังจากทำการนวดแป้งพักแป้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นำแป้งสีอื่นนะคะ วิธีการทำเหมือนกันเลยค่ะ เทแป้งใส่ภาชนะ เทสีลงไป ตักน้ำร้อนลงไปประมาณสองทัพพี ใช้ช้อนคนก่อนให้เข้ากันนะคะ พอแป้งเริ่มอุ่น ใช้มือนวด นวดไปเรื่อยๆจนแป้งยืดได้นะคะ ทำแบบเดียวกันจนครบสีต้องการเลยนะคะ หลังนวดแป้งเสร็จแล้วเราจะมารีดแป้งกันนะคะ ให้นำแป้งมันทาบริเวณแผ่นรองรีด และตัวรีดแป้ง นำขนมที่นวดไว้มาวางบนแผ่นรองรีด ใช้ตัวรีดกดให้แบน รีดไปเรื่อยๆจนแบนและบาง เมื่อนวดขนมได้ตามความบางที่ต้องการแล้ว เราจะนำมาซอยเป็นชิ้นบางๆ ใส่ภาชนะพักเอาไว้ก่อนนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดสีนะคะ สีอื่นๆก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ นำแป้งที่เรานวดแล้วนะคะ นำมารีดให้แบน ทำให้บางตามขนาดที่เราต้องการ แล้วก็ซอยให้เป็นแผ่นบางๆ ชิ้นบางๆ แล้วพักแป้งไว้ ทำจนครบทุกสีที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะได้แป้งลอดช่องสิงคโปร์สีสวยๆ แล้วก็พร้อมที่จะนำไปต้มกันต่อเลยนะคะ ในการต้มลอดช่องสิงคโปร์จะนำน้ำเปล่าใส่หม้อต้มน้ำให้เดือด นำเส้นขนมมาร่อน เอาเศษแป้งที่เคลือบออกก่อน หลังจากเคาะเศษแป้งออกแล้ว เทขนมลงไปในหม้อต้มน้ำเดือด รอขนมลอยขึ้นมาด้านบน ปล่อยให้รอสักพักก่อนนะคะ พอขนมสุกใสแล้ว เราก็จะใช้ตะแกรงตักขึ้นมาน็อกน้ำเย็น
ส่วนสีอื่นๆก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ลอกเศษแป้งออกก่อนนะคะ เทลงไปในน้ำต้มเดือด พอเส้นสุกลอยขึ้นมานะคะ ทิ้งไว้สักพัก ตักขึ้นมาน็อกน้ำเย็นนะคะ ทำให้หมดจนครบทุกสีเลยนะคะ
การแช่ในน้ำเย็นจะทำให้เส้นขนมเซ็ตตัวไม่ติดกันและไม่อืดค่ะ เราจะมาทำน้ำเชื่อมขนุนกันค่ะ
ในการทำน้ำเชื่อม นำน้ำเปล่าใส่ลงไปในหม้อ ต้มน้ำให้เดือด ใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยใบเตยมัด ต้มจนน้ำตาลละลาย สีใบเตยซีดลง หลังจากนั้นปิดแก๊สค่ะ
นำขนุนสุกมามาซอยเป็นชิ้นบางๆตามชอบนะคะ นำน้ำเชื่อมที่เย็นแล้วเทใส่ภาชนะ แล้วก็ใส่ขนุนสุกที่เราซอยเมื่อกี้นะคะ ลงไป แล้วก็หยดกลิ่นมะลิลงไปนิดนึงประมาณหนึ่งสองหยดคนให้เข้ากัน จะทำให้น้ำเชื่อมมีกลิ่นหอมนะคะ เราจะมาดูขนมที่เราต้ม แล้วก็แช่น้ำเย็นไว้นะคะ ใช้ตะแกรงตักเส้นขนมที่เราแช่น้ำเย็นออกมาใส่ภาชนะ เส้นขนมเมื่อแช่น้ำเย็นจะทำให้เส้นใสขึ้นนะคะ
ตักน้ำเชื่อมใส่ผสมลงไปในขนมลอดช่องที่ต้มสุกแล้ว เพื่อให้เส้นมีรสหวาน พักขนมแช่น้ำเชื่อมไว้ก่อนนะคะ เราจะไปทำน้ำกะทิกันค่ะ
ในการทำน้ำกะทิ นำกะทิใส่เกลือ ต้มน้ำให้เดือด พอเดือดขอบหม้อ หลังจากนั้นก็ปิดแก๊สนะคะ ทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ได้เวลามาตักขนมชิมกันค่ะ ตักเส้นลอดช่อง ราดด้วยน้ำเชื่อมขนุน ตามด้วยกะทิ ใส่น้ำแข็งนิดนึงนะคะ คนผสมให้เข้ากัน รับรองหวานๆเย็นๆอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ได้ลอดช่องสิงคโปร์แล้วนะคะ หน้าร้อนแบบนี้ลองทำทานดูนะคะ หวานๆเย็นๆชื่นใจ ทานแล้วอร่อยจริงๆค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ